สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึง G-IDLE กันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับกระทู้พันทิปที่เรานั้นเนี่ยได้ไปเห็นกระทู้นี้มานะครับซึ่งแฟนคลับของ IDLE เองเนี่ยก็ได้มีการออกมาตั้งคำถามนะครับแล้วก็ได้มีการพูดถึงการคัมแบ็กที่จะเกิดขึ้นของ IDLE ในครั้งนี้นะครับโดยแฟนคลับของ IDLE นะครับก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าการคัมแบ็กครั้งใหม่นี้มี spoil ออกมานะครับได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่าเพลงที่จะใช้ในการคัมแบ็กครั้งถัดไปที่จะถึงนี้มินนี่นั้นเป็นคนแต่งเพลงนี้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครที่ติดตามไอเดิลมานะครับแล้วก็ใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของมินนี่ก็น่าจะพอรู้กันนะครับว่ามินนี่นั้นเนี่ยก็มีทักษะทางด้านดนตรีอยู่แถมยังเล่นเปียโนเก่งมากๆเลยนะครับจากที่เราเนี่ยเคยเห็นมินนี่นะครับในคลิป vlog หรือว่าคลิป vlog ของทาง G-IDLE นะครับที่มินนี่นั้นเนี่ยได้มีการกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปดูคลิป vlog ของมินนี่เช่นกันนะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เห็นมินนี่นั้นเนี่ยเล่นเปียโนนะครับหลายเพลงเลยทีเดียวแล้วก็เป็นการเล่นเปียโนที่เก่งมากๆเลยนะครับแถมมินนี่นั้นเนี่ยก็เป็นคนที่มีความสนใจทางด้านดนตรีเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจากที่มีข่าวลือมานะครับว่าเพลงที่ใช้ในการคัมแบ็กนั้นจะเป็นเพลงที่มินนี่แต่งนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเพลงที่แต่งขึ้นมานั้นเนี่ยก็น่าจะมีการ produce ร่วมกันหรือว่าโซยอนนั้นเนี่ยอาจจะมีการควบคุมดูแลการทำงานรวมไปถึงการเขียนเนื้อเนี่ยก็อาจจะมีโซยอนเนี่ยเข้าไปช่วยควบคุมด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นขึ้นมาจริงๆนะครับเราเชื่อเลยว่าเพลงนี้เนี่ยจะต้องเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีคนแต่งเป็นมินนี่แล้วก็มีคนที่ช่วยร่วมคิดร่วมทำเป็นโซยอนนะครับเรียกได้ว่ากำไรนั้นเนี่ยก็จะตกมาอยู่ที่แฟนคลับนะครับที่จะได้รับฟังผลงานดีๆจากฝีมือของทั้งสองคนและก็มีการถ่ายทอดออกมาจากสมาชิกของไอเดิลทุกคนเลยนะครับและนอกจากข่าวลือนะครับว่าเพลงที่ใช้จะเป็นเพลงที่แต่งโดยมินนี่แล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นนะครับมินนี่เนี่ยก็ยังได้มีการบอกกับแฟนๆเอาไว้ด้วยว่าไอเดิลนั้นเนี่ยจะกลับมาพบเจอกับแฟนๆในเร็วๆนี้นะครับซึ่งข่าวลือนี้เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่ามินนี่นั้นเนี่ยได้มีการบอกใบ้เอาไว้กับแฟนๆแต่ว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าพูดถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอเดิลก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ออกมาไลฟ์พร้อมกันทั้งวงในวันนั้นนะครับและก็มีคนเนี่ยแสดงพิรุธออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นมินนี่ที่ได้มีการใส่ฮู้ดคลุมหัวเอาไว้เหมือนกับว่าเธอนั้นได้มีการตัดผมหรือว่าเปลี่ยนทรงผมมาใหม่นะครับรวมไปถึงในช่วงนี้เองนะครับสมาชิกของไอเดิลแต่ละคนเนี่ยก็ทยอยรับงานทยอยออกงานให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นหน้าเห็นตาได้พบเจอกันผ่านสื่อต่างๆมากขึ้นนะครับอย่างโซยอนในตอนนี้เองเนี่ยก็เป็น mentor นะครับในรายการ Teenage Girl และรายการเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับมิยอนนะครับก็ยังทำหน้าที่เป็น MC ในรายการเพลงรวมไปถึงมิยอนแล้วก็มินนี่เนี่ยได้มีการเข้าร่วมรายการนะครับแล้วก็ได้มีการร้องเพลงร่วมกันซึ่งการร้องเพลงร่วมกันในครั้งนี้ของมินนี่แล้วก็มิยอนเนี่ยก็ทำให้แฟนๆเนี่ยออกมาชื่นชมกันมากๆเลยนะครับกับเสียงร้องของเธอทั้งสองคนแถมยังบอกว่าเธอทั้งสองคนนั้นเนี่ยเหมาะสม มากๆที่จะเป็น main vocal ของไอเดิลเมื่อพูดถึงมินนี่แล้วนะครับมินนี่นั้นเนี่ยก็ได้มีการรับงานแล้วก็ได้ขึ้นโชว์ในงานประกาศรางวัลงานเทศกาลเพลงที่ยิ่งใหญ่ของเกาหลี และก็ได้รับคำชื่นชมกลับมามากๆเลยเช่นกันสำหรับน้องเล็กอย่างชูวานั้นนะครับก็ได้มีการซ้อมเต้นได้มีการปล่อยคลิปซ้อมเต้นออกมาชูวานั้นเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงมากๆเลยในวง G-IDLE เพราะว่าหลายๆคนนั้นนะครับออกมาชื่นชมชูวาจาก stage ที่ขึ้นคอนเสิร์ตในงานคอนเสิร์ตที่ประเทศดูไบในบาง part ของซูจินนะครับที่น้องชูวาเนี่ยได้มีการรับหน้าที่ร้องแทนแล้วก็แสดงแทน ซึ่งก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆเนี่ยมาเยอะเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับการพัฒนาขึ้นของชูวานั้นเนี่ยก็ทำให้แฟนๆนั้นต่างออกมาชื่นชม แล้วก็ภูมิใจในตัวชูวามากๆเพราะน้องนั้นเนี่ยสามารถพัฒนาให้ทุกคนเนี่ยเห็นได้นะครับว่าน้องชูวานั้นเนี่ยเก่งขึ้น แล้วก็สามารถทำหน้าที่ในวงได้มากกว่าที่ทุกคนคิดนะครับแล้วก็สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าตัวเองนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกของ G-IDLE ที่มีความสามารถไม่แพ้พี่ๆในวงเลยนะครับรวมไปถึงอูกีเองเช่นกันอูกีนั้นเนี่ยก็ได้มีการปล่อยคอนเทนต์ต่างๆในช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง cover รวมไปถึงก็คอยออกมาอัปเดตรูปภาพต่างๆของตัวเอง แล้วก็สมาชิกคนอื่นๆเนี่ยผ่าน Instagram นะครับเรียกได้ว่าสมาชิกทุกคนในวงเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มออกมารับงานแล้วก็ออกมาโชว์หน้าโชว์ตา ให้แฟนๆเนี่ยเห็นผ่านสื่อกันเยอะเลยทีเดียวนะครับและนี่นะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ไอเดิลนั้นกำลังบอกกับแฟนๆนะครับว่าพวกเธอนั้นเนี่ยกำลังเตรียมตัวที่จะกลับมาทวงทุกอย่างของพวกเธอคืนนะครับแล้วก็จะมีการคัมแบ็กออกมาในเร็วๆนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมที่ยืนยันได้แน่ชัดนะครับว่าไอเดิลนั้นเนี่ยจะคัมแบ็กจริงๆ moment เล็กๆน้อยๆนะครับที่แฟนๆเนี่ยไปเห็นแล้วก็นำมาบอกเล่าบอกต่อกัน แต่ว่าก็เป็นความคาดหวังนะครับที่แฟนๆเนี่ยหลายๆ คนมีเหมือนกัน และเราเองก็หวังเหมือนกันนะครับว่าไอเดิลนั้นเนี่ยจะคัมแบ็กมาเร็วๆนี้ และปล่อยผลงานดีๆออกมาให้พวกเรานั้นเนี่ยได้รับชมได้รับฟังให้หายคิดถึงกันอีกครั้งนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีซูจินอยู่ในตอนนี้นะครับแต่เราเองก็เชื่อว่าไอเดิลทุกคนเนี่ยสามารถเอาอยู่ และไอเดิลนั้นเนี่ยก็จะนำผลงานดีๆเนี่ยปล่อยออกมาให้พวกเราได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ตามเนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับของไอเดิลมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือว่าใครที่มีข้อสงสัยอะไรที่คิดว่าจะเป็นการ spoil ของการคัมแบ็กไอเดิลนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคอยมาติดตาม support ไอเดิลทุกคนกันนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการยืนยันจากทางค่ายต้นสังกัดในเรื่องของการคัมแบ็กนะครับแต่ว่าเราเชื่อว่าในเร็วๆนี้เนี่ยไอเดิลเนี่ยจะต้องกลับมาหาเนเวอร์แลนด์ทุกคนกันอย่างแน่นอนเลยนะครับยังไงก็รอติดตามไว้ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวข่าวสารอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย และก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับไอเดิลรวมไปถึงคลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับวงการ K-pop นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะนำเอาเรื่องราวอะไรมาชวนทุกคนพูดคุยกันแบบนี้อีกก็รอติดตามกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ